ขอบคุณค่ะ
ไหวไหมเนตร
สบายอุ่น แค่นี้จิบจิบ
อุ่นดีใจนะที่เพื่อนสู้ไม่ถอยแบบนี้เจ๋งอะ
แน่ใจว่าจิ๊บจิ๊บ ท่าทางไม่จิ๊บนะครับเนี่ย ดูสิ หัวฟูหน้ามันเชียว
นี่ จะหัวฟูหน้ามาแล้วมันไปหนักหัวใครฮะ มาทำไมกลับไปเลยปะ
นี่คุณเป็นเจ้าของบ้านนี้หรือไงครับคุณถึงมาไล่ผมเนี่ย อาศัยเขาอยู่แท้ๆจะมาทำซ่าอีกนะ
อุ่นไล่ในนี่ออกไปทีแน่เกลียดขี้หน้า
ดูทำเขาทำท่าอย่างก็เด็กอมมือเนี่ยอะไรไม่ได้อย่างใจก็โวยวายแบบเนี้ยจะเลิกเป็นคุณหนูได้เลย
นี่นายอย่ามาดูถูกฉันนะ คนอย่างฉันถ้าจะทำอะไรต้องทำให้ได้รู้ไว้ซะด้วย
เหรอครับ แล้วคุณเคยคิดจะทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขบ้างไหม เดี๋ยวก่อน ผมว่านะมันอาจจะยากเกินไปสำหรับคุณนะเอาแค่ไม่ต้องทำให้ครอบครัวเดือดร้อนก็พอคุณเคยคิดจะทำไหม
ที่ครอบครัวฉันต้องเดือดร้อนก็เพราะน้องสาวนายนั่นแหละ พวกนายนี่มันเก่งแต่พูดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นชะมัดเลยนะ ก่อนจะว่าคนอื่นเนี่ยหัดดูตัวเองสักบ้างนะ
แล้วคุณล่ะครับเก่งเรื่องอะไร อ๋อ ผมรู้แล้ว คุณเก่งเรื่องไม่ยอมรับความจริงไง นี่คุณผมถามคุณจริงๆเหอะ ถ้าคุณทำแบบเนี้ย คุณคิดว่าพ่อคุณจะยอมทิ้งสัตย์สิมนกับลูกในท้องเพื่อให้คุณกลับบ้านเหรอ
ฉันจะคิดยังไงมันก็เรื่องของฉัน
เอาชนะไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกนะ ยอมแพ้ซะบ้างมันก็ไม่ถึงกับตายหรอกคุณ อ๋อหรือว่าคุณแพ้ไม่เป็น คุณก็คงเก่งแต่หลอกตัวเองไปวันๆสินะ
ไอ้เชอรี่บ้า
ทำไม ผมพูดแทงใจดำหรือไง โถเฮ้ยนี่คุณเถียงสู้ผมไม่ได้คุณก็ใช้แต่กำลัง
โอ๊ยเนต ใช่สิ ฉันมันไม่ดีฉันก็ออกมาอยู่ห่างๆพวกนายแล้วไงจะเอาอะไรอีกจะมายุ่งกับฉันอีกทำไมเล่า
คุณ
แน่อย่า
พอสักทีเถอะคุณ หยุดทำร้ายครอบครัวแล้วก็หยุดทำร้ายตัวเองสักทีแล้วคุณกลับบ้านไปได้แล้ว พ่อคุณปู่ย่าคุณเขาก็เป็นห่วงคุณกันทั้งนั้นน่ะขอร้อง
พ่อฉันมาพูดฉันยังไม่กลับ แล้วนายเป็นใครฉันถึงจะต้องทำตามที่นายพูด
คุณก็ลองคิดดูแล้วกัน ผมไปแล้วครับ
กาแฟถ้วยที่สองค่ะคุณทิพย์
เนี่ยนะบอสเธอไปไหนเนี่ยทำไมยังไม่มาทำงานอีกคะ
คือปกติบอสก็เข้าแล้วนะคะแต่วันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าทำไมบอสยังไม่เข้าอะค่ะ
โอ๊ย โทรศัพท์นี่ก็ลืมไว้ที่ออฟฟิศชนนะชนโทรไปที่บ้านที่บ้านก็บอกว่าออกมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
คุณทิพย์มีอะไรด่วนไหมคะบอกแอนนาไว้ก็ได้นะคะ บอสคะ คุณทิพย์มาร้องแต่เช้าแล้วค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่คิดถึงอ่ะ แล้วอีกอย่าง weekend เนี้ยทิพย์ก็ว่างด้วย อยากชวนคุณไปเที่ยวไกล
พอดีเลยนะครับผมว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี้ย ผม plan ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวรีสอร์ทพอดี ไปด้วยกันนะ
ๆค่ะ
แอนนาไปด้วยนะ
ค่ะบอส
เสาร์นี้แล้วเหรอชน ตายละแล้วนี่แม่จะเตรียมตัวทันไหมเนี่ย
นี่คุณหญิง คุณจะต้องเตรียมตัวอะไรเยอะแยะเหรอ
โอ้ยคุณชาร์ตนะนี่คุณน่ะไม่รู้อะไรเป็นผู้หญิงนะมันจะต้องเตรียมหลายอย่างมากเสื้อผ้าหน้าผมแว่นตาหมวกกระเป๋ารองเท้าใช่ไหมลูก
แม่ครับ แม่ครับแม่ครับ
คะ
แม่ไม่ต้องกลัวเลยครับเดี๋ยวขาดเหลืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้เองเดี๋ยวผมจะให้แม่เนี่ยสวยที่สุดในเกาะเลย
อ่ะ
จริงนะลูกนะ
เออนี่มน ชวนบ้านนู้นเข้าไปด้วยสิ เราสองครอบครัวนี่ยังไม่เคยไปไหนด้วยกันเลย
นั่นสิเดี๋ยวบนชวนบ้านนู้นไปด้วยนะชวนเขาไปทั้งบ้านเลยนะเดี๋ยวพี่จัดการดูแลทุกอย่างให้เอง
ก็ดีเหมือนกันค่ะ คุณเทพจะได้ผ่อนคลายลงบ้าง ช่วงนี้กำลังเครียดเลยค่ะ
เรื่องลูกเขาละสิ
ไอ้นี่แล้วก็ชวนหนูเนตรไปด้วยสิ ที่โน่นบรรยากาศดีจะตายทะเลก็สวยเผื่อจะใจเย็นลงแล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ไง
เออเพราะว่าเป็นไอเดียที่ดีนะชวนยายเนตรไปเที่ยวเกาะอาจจะอารมณ์ดีก็ได้ยายเนตรน่ะเขาชอบทะเลเขาจะตายไป
แต่ตอนนี้มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนสิคะคุณ
ทำไมอ่ะ
ยายเนตรจะยอมไปกับเราเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ วันนี้ผมไปหาก็ไม่ยอมคุยกับผม ผมกลุ้มใจจะตายอยู่แล้ว
งั้นเราจะทำยังไงกันดีล่ะคะ
นี่ถ้ายายเนตรยอมไปด้วยก็ดีนะ เพื่ออะไรหลายๆอย่างจะได้ดีขึ้น
คุณพ่อ สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อุ่น ใครโทรมาหรอ
อ๋อเปล่าอ่ะโทรผิดอ่ะเนตร เออว่าแต่ เนตรหิวไหมอ่ะอุ่นว่าจะไปซื้อน้ำเต้าหู้หน้าปากซอยอ่ะเอาอะไรไหม
ไม่เอาอ่ะเนตรเพลียขอนอนดีกว่า
เอาเหรองั้นเดี๋ยวอุ่นมานะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้ะ พ่อต้องขอโทษนะที่ให้อุ่นออกมากลางดึกแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อมีอะไรให้อุ่นช่วยเหรอคะ
คือวันเสาร์เนี่ยครอบครัวพ่อจะไปเที่ยวที่เกาะกันนะแล้วพ่อก็อยากให้ยายเนตรไปด้วย เพื่อไอ้บรรยากาศดีๆเนี่ยจะช่วยทำให้เราปรับความเข้าใจกันได้ แต่ พ่อว่า ยายเนตรไม่ไปกับเราแน่ๆก็เลยอยากจะให้หนูอุ่นช่วยหน่อย
คุณพ่ออยากจะให้อุ่นช่วยพายายเนตรไปเหรอคะ
ใช่จ้ะแต่อย่าให้เขารู้นะว่าพวกเราไปด้วย
โอ้ยจะให้อุ่นโกหกเนตรเหรอคะ หัวอุ่นจะหล่นจากบ่าก็งานนี้ค่ะ
พ่อรู้นะว่าไม่ควรให้หนูอุ่นเนี่ยโกหกยายเนตรแต่ พ่อหมดหนทางแล้วจริงๆ
อุ่นก็อยากให้คุณพ่อกับยายเนตรปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็ได้ค่ะอุ่นรับปากค่ะตายเป็นตายค่ะ
ขอบใจหนูอุ่นนะขอบใจจริงๆลูก
เราต้องหลอกแน่นะเคน
ฮะ ว่าไงนะ จะให้หลอกเน่เหรอ โหย แบบนี้มันฆ่าตัวตายชัดๆเลยนะ
อุ่นก็รู้แต่เพื่อเนตรอะ เราต้องทำนะเคน
แล้วเราจะวางแผนยังไงดีอะ
ก็ช่วยกันคิดสิ ไม่รู้แหละยังไงต้องหลอกพาเนตรไปให้ได้ อย่าให้พลาดนะ
ไม่เอาไม่กล้า
ไม่ได้ต้องทำ ไม่งั้นไม่ต้องมาบ้านฉันอีก ไม่ได้เข้าใจไหม เร็วเร็ว
อุ่น มาแล้วเหรอ
จ้า เข้าใจไหมเร็วเร็ว เป็นยังไงบ้างเนตร หาได้กี่งานแล้ว
ก็หาได้หลายงานแล้วพรุ่งนี้เนี่ยกะว่าจะไปสมัครอีก
อุ่นเนตร
มีอะไรเหรอเคนทำหน้าตาแตกตื่นมาเลยอะ
เนี่ยพวกเราจะได้ไปเที่ยวฟรีกันแล้วนะ
จริงเหรอแล้วไปเที่ยวที่ไหนเหรอ
เนี่ยพอดีอ่ะญาติเคนเขาส่งชิงโชคได้ตั๋วทัวร์เกาะช้างฟรีทั้ง3 ใบเนี่ย แล้วพอดีกับเรา3 คนเลย ออกเดินทางวันศุกร์นี้แล้วนะ
ดีจังเลยอะเนตรไปเที่ยวกันนะ
เฮ้ยชิงโชคอะไรปกติเขาให้กัน2 ใบไม่ใช่หรอ
อ๋อก็ ครบรอบ30 ปีไงเขาเลยแจก3 ใบอ่ะเลขมงคลเขาอ่ะ
เอาเถอะนะเนตรไปเถอะนะเที่ยวฟรีก็พอแล้วนะ
จะดีเหรออุ่นขืนไปเนี่ยถูกจับไปขายว่าไงเรา
อุ้ยไม่หรอกนะรีสอร์ทเนี้ยเคนอ่ะเคยไปมาแล้วแล้วเดี๋ยวเคนขับรถไปด้วย ตั๋วเรือเขาก็มีให้แล้วนะ
ไปนะเนตรนะอุ่นอยากไปเที่ยวอ่ะเนตรจะได้พักผ่อนด้วยไงนะไปเที่ยวกันนะเนตรนะไปเถอะ
เออไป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 แล้ว
เย้
เย้ไอ้
เนตรไปเที่ยวละ
เอ้ย
ดีจังเลย
ขอบใจนะอุ่น ขอบใจจริงๆลูก
คุณได้ยอมไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เนตรยอมไปแล้วจ้ะ
เพียงขอให้ปรับความเข้าใจกันได้สำเร็จเถอะค่ะ
นั่นใครอ่ะ นายชนชนก